จ๋า
กลับบ้านไปไม่ขอดอกเดียวขอ3ดอกได้ไหม
จ้ะ
อาไทยค่ะเป็นแฟนหนู
เฮ้ยเอาอาไทย
ใช่
แฟนคนนี้ที่ทิ้งผมครับพี่
คนนี้เหรอ
ครับพี่
ใคร
ครับ
มึงต้องเลิกนะ
ฟัง
มึงหันหน้ามึงนั่นมึงหันหน้ามึงนั่น
ฟัง
กลับไปคืนดีนะมึงหมาเลยนะมึงจะบอกให้มึงจะเจอเรื่องเลวร้ายถ้ามันมาพูดอะไรกับมึงนะมึงพูดคำว่าเลิก
เลิก
เลิกเลิกคำเดียวเท่านั้น1 2 3
เลิก
เสร็จแล้วแนวซิทคอมเสร็จเขา
มาคุยกันสิเคลียร์กันเลย
เข้าไปเคลียร์
เคลียร์กันเลย
อาไทยฉันขาดเธอไม่ได้เธอเลิกโกรธฉันนะ
เลิก
เราช่วยกันช้อนช่วยกันช้อน
ไอ้เพื่อนแบบเนี้ยเธอเลิกคบมันได้ไหม
เลิก
เคลียร์เลย
ดูจกหน้าเนื้อตานี่ดูนี่น้ำตาน้ำตาเช็ดให้มันสะอาดก่อนที่มาคุยกับเขาไอ้
เอาอะไร
ต่อยมึงพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะ
ต่อยผมทำไมอ่ะ
มึงไม่ต้องพูดคำว่าเลิกแล้วมึงเปลี่ยนคำใหม่เลยนะ
คำว่าอะไร
ไม่
ไม่
คำว่าไม่คำเดียวมึงไม่ต้องพูดอะไรแล้วมันพูดเหี้ยอะไรก็แล้วแต่มึงบอกไม่
ไม่
สวย
อย่าลืมนะ
ไม่
มาคุยกันเองแล้วกันผัวเมีย
อาไทยฉันขาดเธอไม่ได้เธอขาดฉันได้เหรอ
ไม่
อาไทยฉันไม่สวยตรงไหนฉันดำไปเหรอ
ไม่
เข้าทางกันหมดเลยอะ
อาไทยคิดเหรอว่าลุงลงอ่ะมีเมียแค่คนเดียวจีบจังไอ้หมวยไอ้หมวยทุ่มเป็นแสนพาไปคอนโดเธอคิดเหรอว่าไอ้หมวยจะเอาอ่ะ
ไม่
เคลียร์เลย
มึงฉีกให้หมวยทำไม
ลุงอย่าแค้นนั่งนั่ง
แล้วมึงฉีกทำไม
เขากำลังสอนกันอยู่
เขาสอนงานกันมา
ไอ้ครบพี่มาสอนเด็กมันหน่อยพี่
ไปเคลียร์เลย
ไม่ใช่แล้วล่ะ
มันไม่ใช่ทางเลยเห็นใจเธอนะเห็นใจเธอเดี๋ยวจะสอนผัวมึงใหม่มึงเลิกเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์เลยถ้ามึงอยู่กับมันเนี่ยฮะทุกคนสอนมึงอยากให้มึงได้ดี
พูดไม่ก็ไม่ไง
ต่อไปไม่ใช้คำนั้นแล้วจ๋าจ้าพูดเป็นไหม
เป็น
จ๋าจ้า
จ๋าจ้า
พูดเป็นกันนะสองคำพอเข้าใจไหม
โอเค
จ้า
อะไร
ค่ะ
โอ้ยโอเปร่าอ้อนแบบโอเปร่าอย่ายอม
จ้า
รักฉันไหม
จ้า
อา
จ๋า
กลับบ้านไปไม่ขอดอกเดียวขอ3ดอกได้ไหม
จ้า
อุ้ย เฮีย ไอ้ที่มีปัญหาตลอด ยืนรอยืนรอยืนรอ
ขอดมดมแค่นั้นดม
เคลียร์ไทยก่อนเคลียร์ไทยก่อน
ต้องเต้นห่างของเต้นห่าง
เคลียร์ไทยก่อนถอนไม่จับ
ใช่อะไรวะอะไร
อะไรอะไรอะไร
อะไร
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 ทำกูทำไม
เอาลงมา
มึงทำกูทำไมอ่ะ
ไม่อ่ะ
จับจับนี่มึงจับไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
อาจารย์ปูรับบทหนักโดนเน้นๆอยู่คนเดียวเลยนะคะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี